สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยพี่จัมโบ้เอฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ฝากแชร์ให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมของพี่จัมโบ้เอกันด้วยนะครับผมตรงนี้แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่ทีเด็ด บอลของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้นะครับผมพี่จัมโบ้เอก็ต้องขอฝากครับ ไลน์แอดส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอนะครับ แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับใครต้องการเข้ามาพูดคุยกับพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวนะครับผมหรืออยากจะเข้ามาเกี่ยวกับอสอบถามเกี่ยวกับห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอซึ่งมีบริการอยู่สองห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนกีฬาก็จะมีการให้ทีเด็ดกันทั้งวันส่วนคาสิโนก็จะมีการนำเล่นห้ารอบต่อวันด้วยกันตรงนี้เนี่ยบอกเลยครับไม่ต้องกลัวเหงาเพราะอะไรหนึ่งเพราะมีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่ครับสองนะครับผมสมาชิกในห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอมีเป็นหลายร้อยชีวิตครับตรงนี้บอกเลยพูดคุยกันทั้งวันทั้งคืนสนุกสนานกันมากๆแล้วไม่มีค่าเข้าห้องไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดนะครับใครสนใจนะครับอยากจะเข้าห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอนั้นสามารถเข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอได้เลยหรือใครอยากจะมีทีเด็ดคู่ไหนอะไรยังไงอยากเข้าจะเข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมเข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับผมแล้ววันนี้ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอนะครับก็จะเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นคู่ระหว่างล็องนะครับที่อยู่อันดับเก้าของตารางพบกับแรนที่อยู่อันดับสี่ของตารางคู่นี้ราคาที่เปิดมาล่วงหน้านั้นให้แรนต่ออยู่ที่ราคาเสมอครับก็คือเสมอที่แรนเนี่ยครับผมแล้วคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับแล้วตรงนี้พี่จัมโบ้เอก็ต้องบอกก่อนว่าราคาที่เปิดมาล่วงหน้าพี่จัมโบ้เอดูตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็มาทำคลิปอีกวันหนึ่งยังไงก็ฝากศึกษาราคาให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับยิ่งใกล้เวลาก่อนเตะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าราคาช่วงนั้นส่วนใหญ่ที่พี่จัมโบ้เอเช็คมานั้นราคาจะใกล้เคียงที่สุดแล้วแล้วก็ก่อนเตะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีการแจ้งตัวผู้เล่นแต่บางคู่อ่ะอย่างคู่นี้เตะตีสามพี่จัมโบ้เอเข้าใจนะครับผมอาจจะอยู่กันไม่ถึงแต่ยังไงก็ฝากศึกษาให้ดีก่อนการทายผลก็แล้วกันแล้วคู่นี้จากที่พี่จัมโบ้เอไปเช็คสถิติและฟอร์มการเล่นมานะครับผมและดูจากราคา คู่นี้พี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่ครับเลือกเลือกเชียร์ที่แรนครับคู่นี้พี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่นะครับ เลือกเชียร์ที่แรนครับที่ราคาเสมอนะครับตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวพี่จัมโบ้เอเท่านั้นนะชอบก็ตามกันมาครับไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับผมตรงนี้พี่จัมโบ้เอไม่ว่ากันแต่ไงก็ฝากศึกษาราคาให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งแล้วตรงนี้เนี่ยก่อนจะจากกันไปฝากดูแลสุขภาพกันด้วยโควิดยังระบาดอยู่ครับผมตรงนี้ยังไงเนี่ยพี่จัมโบ้เอฝากใส่แมสใส่ชิลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำแม้เป็น แมสกระดาษเหมือนทางการแพทย์นะครับที่เป็นสามชั้นตรงนี้เนี่ยเขาแจ้งกันมาแล้วว่าแมสผ้าเนี่ยกับโอมิครอนไอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับผมยังไงเนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก็แล้วกันก็ขอให้ทุกคน รอดพ้นจากโควิดครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดคีครับผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมนะ ทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะฮะรอบที่ สาม สี่ทุ่มตรงนะฮะเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับทีมจากอังกฤษลีกวันนะครับนอกเหนือจากทีเด็ดมัดรวมคู่นี้แล้วนะฮะใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติม นะครับหรือติดขัดปัญหาเรื่องไหนก็ทักมาหาอาได้เลยนะฮะตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมซ้ายด้านล่างหน้าจอของท่านมุมขวานะฮะมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าบอลวันนี้หนึ่งบอลค่อนข้างเยอะนะครับ เอฟ เอ ครับประมาณสักเกือบยี่สิบคู่นะฮะตีสักยี่สิบคู่ เอฟ เอ ครับนอกนั้นก็เป็นบุนเดสลีกาเยอรมันลาลีกาสเปนลีกเอิงนะฮะโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก นะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกแล้วก็ลีกวันลีกทูนะฮะลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ลาลีกาสเปนสองหรือว่าสเปนเชกุนดา นะครับบอลค่อนข้างเยอะนะฮะดูซิว่าบอลวันนี้ค่อนข้างเยอะเราจะเอากันได้หรือเปล่านะครับ เอฟ เอ ครับรอบสามลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะฮะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คนะฮะต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งแคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะฮะทีมจากลีกวันนะครับทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยพบกันมานะครับทางฝั่งผลงานของทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะในพรีเมียร์ลีกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิบเจ็ด เกมมีชนะอยู่เกมเดียวนะครับนอกนั้นหนักไปแพ้เสมอเป็นส่วนใหญ่ นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านดีไหมก็เหมือนที่แจ้งไปว่านะฮะผลงานการเล่นในบ้านก็เหมือนกันนะครับมีชนะอยู่หนึ่งเกมเท่านั้นเองนะชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นอกนั้นก็หนักไปเสมอกับแพ้นะครับส่วนทางฝั่งแคมบริดจ์แน่นอนว่าเสมอกับพอร์ตสมัธ ศูนย์ศูนย์ นะฮะในเกมล่าสุดนะเกมนี้ก็โอ้โหบอกได้เลยว่ามาเยือนทางฝั่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะฮะตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้านะครับนะอัลล่องแซงแม็กซิแมงนะคาลัมวิลสันแล้วก็โจวิลล็อกนะครับนะแต่นะครับนะก็จะมีพวกมิเกลอันเมลอนที่ได้ลงในเกมนี้นะฮะส่วนแคมแคมบริดจ์ยูไนเต็ดจะไม่มีชื่อแซมสมิธ แนวรุกตัวเก่งที่ติดโทษแบนในเกมที่เสมอกับพอร์ตมัธมานะครับศูนย์ประตูศูนย์ ครับแต่ดูทรงแล้วนะฮะ rate ราคาเปิดมาทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อที่ราคาหนึ่งลูกเนี่ยเอสมองว่าเนี่ยการที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะ เจอกับทีมที่มาจากลีกวันอังกฤษ นะครับและเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะนะฮะมีโอกาสที่ยิงเกินสองลูก นะมีโอกาสที่ยิงเกินแต้มต่อตามราคาที่เปิดออกมาราคาลูกครึ่ง นะครับมีชนะค่ำคืนนี้ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะฮะถ้าสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะหรือว่ายิงเกินแต้มต่อแคมบริดจ์ยูไนเต็ดได้โอ้โหไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะฮะบอกได้เลยนะฮะไม่รู้จะจะพูดว่ายังไงแล้วนะฮะไม่รู้จะเอาคู่ไหนให้แล้วในทีเด็ดมัดรวมพูดง่ายๆ นะครับผมตามนี้นะฮะชอบก็ตามขัดก็สวนกันไปไม่ว่ากันอยู่แล้วนะสองทีมนี้ยังไม่เคยพบกันมาด้วยแล้วเอฟเอคัพรอบสาม ตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทางฝั่งเจ้าบ้านสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อลูกครึ่งอย่างน่าตามเชียร์อยู่เอสมองว่านะ คุณภาพนักเตะตัวผู้เล่นนะฮะฟอร์มการเล่นถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ จะไม่ค่อยดีเลยนะแต่การที่มาเล่นในฟุตบอลเอฟเอคัพรอบที่สามเจอทีมที่ มาตรฐานต่ำกว่าทีมของตัวเองและเล่นในบ้านของตัวเองแล้วต่อเป็นแพงแบบนี้เอสมองว่านิวคาสเซิลมีโอกาสมากกว่า นะครับผมนะก็ตามนี้ยังน่าตามเชียร์อยู่นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดต่อที่ลูกครึ่งนะฮะเป็นทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ ของ Aceทีเด็ดอัคคีที่ครับปัญหาเรื่องไหนได้คุณไหนเพิ่มเติมบอลค่อนข้างเยอะทักมาหาอาได้เลยนะฮะตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านเป็นรายส่วนตัวนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ะก็กราบสวัสดีครับก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับวันนี้ก็มีฝากกันอีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับติดธุระส่วนตัวนิดหน่อยนะวันนี้มีฝากหนึ่งตัวเป็นทางด้านเลบานเต้พบกับทางด้านมายอร์ก้าเลยนะครับเปิดมาที่ราคาเสมอแล้วก็เป็นไหลเป็นราคาปอนะครับ อันดับที่ยี่สิบนะครับเจออันดับที่สิบห้านะเลทมาอ่าเลทราคาเปิดมาที่หน้าเจ้าบ้านนะครับต่อที่ราคาเสมอกับราคาปอเลือกอย่างที่บอกไปนะเลือกเล่นราคาได้นะครับแต่ลุงเนี่ยก็จะเลือกจิ้มนะครับทางด้านราคาเสมอเลยนะครับก็ให้ต่อเลมเต้ที่ราคาเสมอนะครับเลทแรกเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับปัจจุบันไหลเป็นราคาปอแต่ว่าจ่ายค่าน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก กับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะแต่ว่าลุงเลือกจิ้มที่ราคาเสมอดีกว่านะน้ำอาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนละกันเนาะ อ่าส่วนทางด้านนะครับ อ่าราคานะ อ่าหนึ่งคูณสองเนี่ยเลทแรกจ่ายทางด้านเจ้าบ้านสองบาทสิบห้าตังค์จ่ายด้านทีมเยือนสามบาทสี่สิบตังค์ปัจจุบันเพิ่มทางด้านเจ้าบ้านเป็นสองบาทยี่สิบตังค์เพิ่มห้าตังค์เท่านั้นส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยนะครับยังนิ่งอยู่ที่สามบาทสี่สิบตังค์แต่ราคาเสมอหรือว่าราคา X เนี่ยนะครับเพิ่มไปเป็นอ่าสามบาทสามสิบตังค์จากเลทแรกจ่ายสามบาทยี่สิบห้าตังค์คู่นี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะจบ อ่าเสมอค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะอ่ามีฝ่ายแพ้ไปชนะก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกันเพราะว่านะครับจากเลทแรกเนี่ยนะครับจ่ายสองบาทไอ้ขอไปสามบาทยี่สิบห้าตังค์แต่ในปัจจุบันตอนนี้ไหลไปเป็นสามบาทสามสิบตังค์แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยสำหรับราคาเสมอก็มีสิทธิ์ที่จะจบอ่ามีผลแพ้ชนะกันได้นะครับส่วนราคาสูงสกอร์สูงต่ำก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับวันนี้นะ แต่หน้าบอลขอให้จิ้มทางด้านเจ้าบ้านเลเวนเต้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่เคยชนะใครมาก่อนนะครับวันนี้อาจจะเป็นทางด้านอ่าเป็นการ ปลดล็อกนะให้กับตัวเองนะครับ ส่วนสถิติสิบนัดที่เจอกันนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางด้านอ่าเลเวนเต้ที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับอเมริกาชนะได้เพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือคือจะเป็นทางด้านเลเวนเต้ถึง หกนัดเลยนะครับแล้วก็เสมอไปสองครั้งนะครับเจอกันเมื่อไหร่นะครับเล่นในบ้านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านเลเวนเต้จะทำผลงานได้ดีมากไม่เคยแพ้เลยนะครับ ส่วนนะครับฟอร์มคะแนนสูงด้านเลเวนเต้เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการแพ้ไปสามแล้วก็เสมอไปสองนัดนะครับส่วนด้านมายอร์ก้าเนี่ยห้านัดล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัด ส่วนตารางคะแนนเนี่ยนะครับทางด้านเลเวนเต้เตะไปสิบเก้านัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอแปดนะแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเอ็ดนัดมีแปดคะแนนเท่านั้นส่วนทางด้านมายอร์ก้าอยู่อันดับที่สิบห้าเนี่ยเตะสิบเก้านัดเช่นเดียวกันชนะสี่เสมอแปดแพ้เจ็ดนะครับมียี่สิบคะแนนวันนี้ลุงมองว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกของเลเวนเต้นะครับน่าจะพลิกนะครับสถานการณ์วันนี้นะครับถ้าพวกเขาชนะได้พวกเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะรอดนะครับ ส่วนอีกชั้นเนาะก็ชนะเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆนะลุงมองว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่ทางด้านเลเวนเต้จะเก็บชัยชนะนัดแรกของพวกเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกจิ้มนะครับทางด้านเลเวนเต้ที่ราคา เสมอแล้วกันนะครับผมเอาชัวร์ไว้ก่อนเนาะตามนี้นะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่มลุงนะครับรับที่เด็ดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์มาได้ แอท วาย เอฟ หก แปด นะครับตามนี้เลยนะครับขอย้ำทีละกันนะครับว่าให้ต่อทางด้านเลเวนเต้ที่ราคาอ่าเสมอครับวันนี้ลุงยิ้มขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อากาศสวัสดีนะครับผมนำมาพบกันนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่แปดนะฮะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ วันนี้เลือกมาฝากกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับฮอฟเฟนไฮม์อันดับห้าพบกับทางด้านเอาก์สบวร์กอันดับสิบห้านะเรทราคาต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งลูกเลยนะครับคู่นี้สถิติผลงานพบกันนะก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้สามครั้ง แพ้ให้กับเอาก์สบวร์กสองครั้งนะครับ ส่วนผลงานที่เจอกันนะในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นฮอฟเฟนไฮม์ชนะสองเสมอสองนะครับแพ้เอาก์สบวร์กหนึ่งครั้งนะก็ หลักๆจบสกอร์สูงนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับสำหรับทางด้านหน้าสกอร์สูงนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับก็ชนะสามเสมอสองนะจบสกอร์สูงไป สี่ในห้าเกมล่าสุดเลยนะครับ ส่วนผลงานที่ ลงเล่นในบ้านเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับ เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดที่เสมอเนี่ยเสมอกับ ทางฝั่งมุนเช่นกัดบักนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะทีมเยือนเอาก์สบวร์กนะครับผลงานห้านัดหลังสุดก็ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะ ผลงานห้านัดหลังเนี่ยแพ้ค่อนข้างยากนะครับหนักไปทางผลเสมอนะครับสองนัดล่าสุดก็เสมอ กับอาร์บีไลซิก หนึ่งหนึ่ง นะครับเสมอกับ กอยเทอร์เฟิร์สนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะ ออกไปเล่นนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเช่นกันนะสำหรับทางฝั่ง ทีมเยือนนะครับคู่นี้ป๋าจอม ชอบไปที่ทีมเยือนนะฮะชอบบอลรองนะครับคู่นี้ขอสวนรองไปที่ราคาหนึ่งลูกนะมองว่าต่อค่อนข้างแพงนะครับ โอกาสจบสกอร์สูงเนี่ยมีสูงเลยนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะฮะเพราะเจ้าบ้านเนี่ย ก็ยิงประตูได้ต่อเนื่องนะทางฝั่งเอาก์สบวร์กก็ยิงได้ตลอดนะแต่วันนี้เจ้าบ้านก็จะขาดตัวหลักๆประมาณ หกเจ็ด คนนะครับมีเช็คความฟิตด้วยมีทั้ง ผู้เล่นที่ขาดหายไปนะครับคาดว่าน่าจะ ถูกโควิดรบกวนนะส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็ค่อนข้างครบนะครับมีตัวผู้เล่น ขาดอยู่แค่ สองสาม คนเท่านั้นเองนะคู่นี้ป๋าจอมชอบไปที่ทีมเยือนเอาก์สบวร์กนะครับเพื่อนๆชอบก็จัดขัดก็สวนกันไปนะครับอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะนอกเหนือจากทางหน้า YouTube ก็ แอท เจ โอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับย้ำ แอท เจ โอ เอ็ม หกแปดแปด นะฮะ สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะอยากฟังวิเคราะห์คู่นี้แบบเต็มๆนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ big match dot org นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดี
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้นะ ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา เอฟ ซี นะคะ ก็เป็นบอลเอ่อ เอ เอฟ เอ ครับนะบอลถ้วยนะคะของอังกฤษเนาะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะ เจ้าบ้านค่ะเบอร์มิงแฮมนะคะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะของทางด้านทีมเยือนอย่างพลีมัธนะคะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะคะ ข้อมูลค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมา ห้า นัดเนาะก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมชนะไปสี่นะคะแล้วก็เสมอไปสองแล้วก็ยังไม่แพ้ทางด้านพลีมัธเลยแต่อย่าลืมนะคะว่าผลงานนะคะที่เล่นนะ ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาต้องบอกว่านะคะต้องบอกว่า ตั้งแต่ปีพศอะไรอะสิบสามกันเลยทีเดียว สองพันสิบสาม กันเลยทีเดียว โอ้โห นานนมกระเรดะมากเลยนะคะสำหรับคู่นี้เนาะส่วนนะคะ ฟอร์มการเล่นนะของทางด้านเจ้าบ้านนะที่เล่นในบ้านนะคะ ก็ ห้า นัดหลังสุดก็เป็นการชนะไปสอง แล้วก็เสมอไปหนึ่งแพ้สองค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างพลีมัธนะคะ ผลงานค่ะของการเล่นนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไปสองนะคะ แล้วก็เสมอไปหนึ่งแล้วก็ แพ้ไปสองนะ เรทราคาล่วงหน้านะคะ ก็เปิดมาให้ที่เรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็เปิดมาที่เรทราคาครึ่งลูกค่ะแต่นะคะเป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านนะคะเบอร์มิงแฮมเนาะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำล้นเหมือนกันค่ะจ่ายน้ำล้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะส่วนนะคะทางด้าน ทีมเยือนอย่างพลีมัธเนาะเรทราคานะคะล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะฟอร์มการเล่นของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างเบอร์มิงแฮมเนาะฟอร์มการเล่นนะคะ ระยะหลังของเขานั้นก็บอกว่าฟอร์มการเล่นยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ เพราะว่า สิบ เกมหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไปสาม เสมอสอง แล้วก็แพ้ไปห้าด้วย ส่วนขณะทีมเยือนนะคะ อย่างพลีมัธเนาะผลงานนะคะ โดยภาพรวมของเขานั้นก็ถือว่ายังค่อนข้างเอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นเดียวกันกับทางด้านเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมเนาะก็ สิบ เกมหลังสุดนะคะกับทุกรายการก็เป็นการชนะไปห้าเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสี่ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะ เกมนี้เป็นบอลถ้วยด้วยนะคะ แม้ว่าพลีมัธเอง จะบุกมาเจอนะคะกับทีมเจ้าบ้านนะที่อยู่ในลีกนะอันดับต้นๆของตารางนะ แต่อิงดาวมองว่านะคะก็ไม่ถึงกับเป็นงานยากนะ เพราะว่านะคะทางด้านนะคะทีมเยือน อย่างพลีมัธนะก็บอกว่าฟอร์มช่วงหลังของเขานั้นก็ถือว่านะคะค่อนข้างที่จะมีทรงนะคะส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะฟอร์มช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าอาการอะยังดูอะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เกมนี้อิงดาวมองว่าน่าจะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างพลีมัธด้วยเพราะว่าเกมนี้อาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันก็ได้นะคะที่เด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะขอเลือกเชียร์ค่ะไปที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างพลีมัธรองไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยอย่างที่อิงดาวบอกไว้ติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะทักไลน์มาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด ขอให้สมาชิก เอฟ ซี นะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะกราบสวัสดีนะครับโอแมบองปะโอนกุบกุบคะเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตาเข่งเต็งบอลเป็นทีเด็ดบอลมัดรวมนะฮะประจำวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับท่านวันนี้หยิบยกคู่ระหว่างเลบานเต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านมายอร์ก้าเนี่ยฮะ สำหรับคู่บอลคู่นี้เนี่ยนะครับจากเรทราคาที่แคบราคาหน้าบอลเปิดมาให้วันนี้เป็นฝั่งทางด้านเลบานเต้อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางนะฮะเปิดมาต่อที่ราคาปอนะครับทุกท่านที่ราคาปอลบสิบปัจจุบันเป็นราคาปอสองอ่าเป็นราคาปอราคาขาวนะครับทุกท่านซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับมาต่อให้อันดับที่ สิบห้า ที่ราคาปอปอซึ่งจากนะฮะเอ่อจากสถิติจากอาคันตุกะของเขาแล้วเนี่ยของทั้งสองทีมที่เคยเจอเจอกันเนี่ยถึงแม้ว่ามายอร์ก้าอันดับจะดูเหนือกว่าถึงห้าอันดับก็จริงนะแต่จากอ่าอาคันตุกะของเขาเนี่ยนะครับถือถือว่าค่อนข้างเป็นรองนะครับนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางด้านเลมอนเต้ที่ทำได้ดูดีกว่ากับการลงเล่นในบ้านนะฮะทุกท่านซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจอกันเนี่ยสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมานะครับเลบอนเต้ชนะไปถึงเจ็ดแล้วก็หลุดเสมอสามแล้วก็แพ้กับทางด้านมายอร์ก้าหนึ่งนัดนะฮะแต่ด้วยที่ว่าวันนี้เนี่ยตาเข่งเต็งบอลหยิบยกคู่บอลคู่นี้มาให้แล้วให้บอกว่าไปที่บอลรองอย่างมายอมายอร์ก้านะฮะเพราะว่านะฮะด้วยฟอร์มของเขาเนี่ยนะของทางด้านเลบอนเต้เนี่ยกับฟอร์มในการลงเล่นในบ้านนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสิบเกมที่ผ่านมานะครับในช่วงฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับก่อนจะนะฮะมาปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับท่านก่อนปิด ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับท่านซึ่งนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับท่านยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการแพ้นะฮะแล้วก็เสมอซะส่วนใหญ่นะครับทุกท่านซึ่งในนัดล่าสุดเนี่ยก็ไปแพ้กับทางด้านบาเลนเซียมาที่สี่ประตูต่อสามนะครับทุกท่านซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอทางด้านโอซาซูน่ามาศูนย์ศูนย์นะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับส่วนทางกับทางด้านฟอร์มของทางด้านมายอร์ก้านะครับซึ่งมองว่ายังมีนะครับชนะให้เห็นอยู่บ้างกับฟอร์มในการลงเล่นนะฮะเป็นทีมเยือนเนี่ยห้าเกมที่ผ่านมานะครับหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับกับเรทราคานี่แคบราคาบอลที่เปิดมาราคาปอแบบนี้แนะนำให้อยู่รองมายอร์ก้านะครับดีกว่ามีโอกาสจบเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับทุกท่านสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมองว่ามายอร์ก้ามีโอกาสคว้าสามแต้มแล้วก็อาจจะแชร์แต้มกันไปนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆท่านใดอยากจะรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนอกเหนือจากทีเด็ดบอลที่เข่งแต่บอลหยิบยกมาให้ตรงนี้เป็นทีเด็ดบอลฟรีนะครับอยากได้เป็นตัวที่พิเศษกว่านี้นะครับก็อย่าลืมแอดไลน์เคสหนึ่งหกแปดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับการันตีว่าชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโคตรมั่นใจก็มี นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับนะรับรองได้ว่านะครับนะรวมผลประกอบการมีได้มากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับท่านวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม